พบกับพระเอกประจำทีมงานท่านนะครับน้องออกัส เนื้อต่อท้องเรื่องเมื่อวานครับท่านผู้ชมถ้าท่านได้ชมเมื่อวานท่านจะเข้าใจเนื้อหาของท้องเรื่องนะครับ โปรดชมในแง่ศิลปะและสร้างสรรค์นะครับความสามารถของเด็กนะครับ
ต้องมาเก็บซ่อนความเศร้า ความรักของเรา แหลกราน เพราะน้องรวมน้ำสาบาน ต้องยอมอัดอั้น อกเอ่ย ยอมเป็นคนโง่ งี่เง่า ก้มหน้ามองเงา ไม่เงย
ผิดหวังจากมยมผู้เป็นน้องซึ่งแอบรักมานานแรมปีแต่สุดท้าย ไม่ใช่เนื้อคู่กันจึงต้องแคล้วคลาด
นับตั้งแต่เสียมะยมให้สัญญาไป หัวใจนี้หาใครมาแทนที่คงจะยาก แต่เราจะจมปลักกับอดีตไม่ได้ เฮ้ย ตอนนั้นเนี่ยถ้าเจ้ายกน้องสาวให้ เรารับไว้ตั้งแต่ทีแรกก็ดีแล้วเชียว ไม่น่าพลาด ว่าแล้ว เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวง ฝากตัวรับราชการ รักษาผืนแผ่นดินสืบไป
ตัดสินใจเดินทางเข้าสู่วังหลวง ฝากตัวรับใช้ชาติต่อพระองค์ท่าน
เรียมเคยรำหรือว่าทำใจน้อยพี่อุตส่าห์มาคอยเนื้อกลอยตั้งหลายนาทีผู้อื่นเข้ามาหัวคำผู้รำของพี่ไม่มี
ชะชะ
สาวได้วางแฟนมารำควงแขนแกเกอหน่อยสิ
เชิญนะครับพบกับพระเอกราชศักดิ์ครับ
ไปไหนอะ
และนางเอกกิตพรนะครับ
มองหน้าเจ้าสี สุภัก มีเรื่องคิดหนัก หรือน้อง สิ่งใดค้างคา ที่เจ้าขัดข้อง ใครว่าให้มอง พูดหมิ่น
ก็เพราะคำพูดเจ้าพี่ มันเหลือที่ จะทน เรารักอีกคน มอบให้อีกคน น้องจึงกังวล ทวิน ที่ชอบชมเขา โอคืน กันเสียให้กลืนยากกิน
ศรีสุภัก หลายวันมานี้ พี่เห็นน้องไม่สบายใจเลย น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
เจ้าพี่นะเจ้าพี่จะยกหม่อมฉันให้คนนู้นคนนี้ เจ้าพี่เคยถามหม่อมฉันบ้างไหมว่าหม่อมฉันเห็นด้วยหรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องนั้นล่ะก็ น้องพี่สบายใจได้เลย คนอย่างไอ้ยอด มันรู้จักที่สูงที่ต่ำ มันไม่อาจเอื้อม จะมาชอบน้องสาวของพี่หรอก
ว่าแล้วจะเดินทางขึ้นเฝ้าเหนือหัว ถวายบังคมพะยะค่ะ
ถวายบังค
เอาเจ้ายอด
มพะยะค่ะ
นี่เจ้าเสร็จภารกิจของเจ้าแล้วหรอ
เกล้าหม่อมฉันเสร็จภารกิจแล้วพะยะค่ะ
เจ้าสิงห์เดช วันนี้เจ้าก็มาถวาย เจ้าก็มารับใช้เราเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วพะยะค่ะถือซะว่าเห็นแก่บ้านแก่เมือง
แล้วที่นั่งข้างเจ้าน่ะใครกันล่ะ
อ๋อนี่น้องสาวเก้ากระหม่อมเองพระเจ้าค่ะ
ฮะ นี่ข้าไม่เคยรู้เลยว่าเจ้าก็มีน้องสาวกับเขาด้วย
อ๋อมีพระเจ้าค่ะ
และน้องเจ้าชื่ออะไรล่ะ
อ๋อน้องของเก้ากระหม่อมชื่อจิมมี่พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย คนบ้าอะไรไม่รู้จักชื่อน้อง
และสรุปเจ้าชื่ออะไร
ดิฉันชื่อลิซี่ค่ะเงี้ยว
น้องเจ้านี่ ขี้เล่นนะ
อ๋อบ้านนอกคอกนาจ้ะไม่ค่อยรู้จักแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาละข้าไม่ถือสาหรอก เจ้ายอด
พะยะค่ะ
ที่เจ้ามาวันนี้ เจ้าจะมาทวงสัญญาเรื่องที่เจ้าจะแต่งงานกับน้องสาวเราใช่ไหม
ขอเดชะหม่อมฉันมิอาจเอื้อมถึงพระองค์หญิงพะยะค่ะ ที่หม่อมฉันมาในวันนี้ หม่อมฉัน จะมาขอถวายตัว รับราชการรักษาผืนแผ่นดินสืบต่อไปพะยะค่ะ
เห็นไหมเจ้าพี่หม่อมฉันบอกแล้วว่าเจ้ายอดเป็นคนรู้จักที่ต่ำที่สูง หมดธุระของหม่อมฉันแล้วหม่อมฉันขอตัวลานะเพคะ
ไปพักเถอะน้อง
ไอ้นี่ใช่ไอ้ยอดที่เองรู้จักหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่
เอาล่ะเจ้ายอด ข้าเนี่ยจะแต่งตั้งเจ้า ให้เป็นองครักษ์ฝ่ายใน
ขอบพระทัยพะยะค่ะ คนเรามันจะวัดอะไรก็วัดกันได้ มาแป๊บเดียว องครักษ์ฝ่ายใน
นี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเยาะเย้ยแล้วเนี่ยมาก่อนด้วยซ้ำนะเนี่ย
เห็นสิ เห็นอยู่แล้ว แค้นก็แค้นแต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ว่าแต่เราจะทำยังไงกันดี
งั้นพี่ทำตามแผนฉัน
แผนเหรอ
เอาหูมานี่สิ
จะดีเหรอ
ดีสิถ้าอยากเกิดก็ต้องกล้าพี่กล้าไหมล่ะ
กล้าอยู่แล้ว
ฮะพี่จะดูความสำเร็จของพี่
พี่ก็จะทำให้สำเร็จ ให้สมกับที่มันทำพี่ไว้
โอ๊ยสะใจอ่ะ
ช่วงนี้ครับพบกับพระเอกน้องพานุวิทย์นะครับ และพร้อมด้วยดาวตลกนะครับลูกเชน
งานจะหนักแค่ไหน สัญญาก็ไม่ขอหนี ทำเพื่อมยมเจ้านี้ แม่ยอดชีวีนาวาน ป่านนี้เขา คงคอย แม่น้องน้อยของพี่ รีบไปหาเธอเนื้อที ความรักไม่มีเปลี่ยนพัน จะไปหามยมยอดภรรยา ผมไม่ยืนลอยหน้า อยู่นาน รีบไปหามะยมดีกว่า
เอาเฮ้ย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 เอาเอามานี่ก่อน
อะไรของเอง
จะรีบไปไหนของเองเนี่ย
อะไรของเอง
ข้ายังไม่ได้พูดไม่ได้ร้องอะไรเลย
เอาเหรอโทษทีข้าลืมข้ารีบไปหามะยม
ทำมันมองไม่เห็นไปได้
อ่ะเองจะกล่าวอะไร ยังไง เอายังไง
นี่ วันนี้เราก็ออกมาหางานทำหลายวันแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
เอ็งไม่คิดอยากกลับบ้านหรือไงวะข้าเนี่ยคิดถึงคิดถึงกฐินใจจะขาดอยู่
หวานเป็นน้ำตาลเลยนะ เองคิดถึงกฐินข้าก็คิดถึงมะยมออกมาทำงานหลายวันแล้วเนี่ยมะยมคงเป็นห่วงข้าแย่ละไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างถ้างั้นเนี่ยเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าไหม
ไป
ไป